ราศีธนูสามลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับจะเป็นอย่างไร เรามาดูลักษณะแรกนะครับ นิสัยเป็นอย่างไร นิสัยของลักษณะแรกไพ่ขึ้นพยาบาลหรือว่าจะได้พยาบาลหรือเปล่านะอ่าลักษณะแรกของเขาจะมีความจริงจังนะครับในเรื่องงานเรื่องการชีวิตมากๆรวมไปถึงเขาก็เหมือนแบบทุ่มเทกับเรื่องงานเพื่อจะให้เกิดความมั่นคงนะในเรื่องงานมากยิ่งขึ้นนะเป็นคนจริงจังเป็นคนใส่ใจในเรื่องลงลึกลงละเอียดต่างๆใส่ใจเพื่อนคนรอบข้างเวลาทำงานเวลาทำอะไรก็ตามเนี่ยไม่มีความผิดพลาดเลยนะเพราะเขามีความรอบคอบมากๆเหมือนกันนะครับมาดูเรื่องของทัศนคติเป็นอย่างไร ทัศนคตินะครับไพ่ขึ้นเป็น The Magician นะครับเขาเป็นคนที่อยากได้ความรักที่เพียบพร้อมนะครับอยากได้รักที่มั่นคง ไม่อยากได้รับความเจ้าชู้นะเออเขากลัวมากเรื่องความเจ้าชู้เนี่ยนะใครที่มาจีบแล้วดูทรงเจ้าชู้เนี่ยเขาจะหลีกเลี่ยงเลยซ้ำไปนั้นใครที่ได้พบได้เจอลักษณะที่หนึ่งเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันถ้าถ้าหากคุณทำราบร่วงจนเกินไปหรือทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจเนี่ยเขาก็ไม่เข้าหาเขาก็หนีหายไปได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าเราก็เป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะคือเขาเป็นคนที่ชอบอยู่ที่ที่มีความสุขนะไพ่ก็เป็นเข้าวัดนะคือเขาอยากจะอยู่ในจุดที่มีความสุขก็พอแล้วทำงานมีความสุขอยู่คนรักอยู่คนที่รู้ใจแค่นั้นพอนะครับ เมื่อซิว่าแล้วเขาเป็นคน อายุมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่าๆกับคุณนะครับแล้วเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนไทยนะครับ มาดูในเรื่องของคำแนะนำกันบ้างนะครับลักษณะหนึ่งไพ่จะแนะนำว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็น The Magician เหมือนกันนะอืมชัดเจนมากๆนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่อยากได้ความเพียบพร้อมนั้นหากใครที่อยากจะขายขนมจีบนะลักษณะหนึ่งเนี่ยเขาต้องสร้างความเพียบพร้อมในเรื่องงานในเรื่องเงินในเรื่องการชีวิตหรือว่าเป็นการสร้างความกระตือรือร้นว่าคุณเป็นคนที่แบบไหนอย่างไรด้วยความชัดเจนเปิดเผยกันเป็นตัวตนเลยนะไม่ต้องไปปกปิดซ่อนอะไรเพราะวันหนึ่งก็ต้องรู้กันอยู่แล้วถึงเรื่องของนิสัยหากได้เปิดหากได้พูดหากได้คุยเนี่ยทำให้เขาอ่อนใจทำให้เขาเปิดใจกับคุณได้ด้วยเช่นกันหากคุณได้เจอลักษณะหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับ มาดูลักษณะที่สองกันต่อนะครับลักษณะที่สองจะเป็นอย่างไร นิสัยของลักษณะที่สองเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นของขวัญอันตรายนะคือเขาเป็นคนที่ระมัดระวังตัวเองเนี่ยค่อนข้างสูงนะแล้วก็เป็นคนที่ไม่เชื่อใจใครง่ายๆนะไม่ว่าจะทำงานกับใครไม่ว่าจะทำโปรเจกต์อะไรเนี่ยเหมือนเขาเจอเรื่องราวมาเยอะเออเรื่องของจิตใจก็เลยค่อนข้างจะแพนิคกับเรื่องของผู้คนมากๆแล้วคนภายนอกก็มองว่าเขาจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะเหมือนเขาก็ไม่ค่อยได้สนใจใส่ใจใครอ่ะเขาสนใจแต่ตัวเองมันเลยทำให้ภาพลักษณ์อะไรต่างๆของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นด้านลบสำหรับคนรอบข้างแต่เขาไม่คิดไม่อะไรใครมากนะใครคิดดีก็ดีไปไม่ดีเขาก็ไม่สนใจใส่ใจเพราะว่าเขาไม่อยากมานั่งแบบคิดเยอะคิดมากมากกว่านะครับ เมื่อซิว่าเราเขาทัศนคติเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นอัศวินถือถ้วยนะคือเขาค่อนข้างจะจริงจังความรักนะคือในจุดที่เขาเหมือนผ่านโลกมาเยอะนะมันจริงๆแล้วเขาก็ผ่านการทั้งเป็นคนที่ดีกับความรักเป็นคนที่ไม่ดีกับความรักเพราะเขารู้เห็นหลากหลายอย่างเป็นคนเจ้าชู้มาก่อนก็ได้หรือเขาเป็นคนที่เอ่อเลือกเยอะมาก่อนก็ได้นะเขาค่อนข้างที่จะอยากได้ความรักที่มั่นคงแล้วแล้วก็ไม่อยากเจอความรักที่แย่แล้วเพราะเขาเหมือนเขาเรียนรู้มาเยอะแล้วอ่ะมันก็อยากได้รักดีๆสักคนหนึ่งแล้วก็พาใจของเขาเนี่ยให้มีความสุขมากขึ้นนะครับรู้สึกว่าเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะเขาชอบไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปดีๆไม่ดีเนี่ยบางอย่างบางบางเวลาก็ไปคนเดียวซ้ำไปนะครับ รู้สึกว่าเขาอายุมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่าๆกับคุณนะครับเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของคำแนะนำนะครับไพ่จะนำคนรักษาอีกสองว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็น เจ้าชายถือดาบเจ้าชายถือไม้นะครับเจ้าชายถือไม้คือเขาเป็นคนที่มันก็อยากจะได้ความรักที่มันถูกใจถูกใจนะมันเป็นสิ่งที่พอพบเจอเขาจะรู้เองว่าชอบไม่ชอบนั้นใครเจอลักษณะที่สองเนี่ยมันเป็นในจุดที่ค่อยๆเรียนรู้หรือว่าหากเห็นว่าเขาเนี่ยถอยห่างไปแสดงว่าเออเขาไม่ได้ชอบคุณแล้วนะรู้สึกว่าเอ้ยเขาพยายามจะเข้าหาเขาพยายามจะมาพูดมาคุยนะเขามีการเปิดโอกาสเนี่ยคุณก็เต็มที่แต่ต้องเต็มที่นะในไปกับใจคือเขาก็มองแหละว่าถ้าจริงใจจริงจังกับเขาเนี่ยเต็มที่อยู่แล้วกับลักษณะที่สองนะแล้วก็พัฒนาความรักไปได้ต่อได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูกันต่อสำหรับลักษณะที่สามนะครับว่าจะเป็นอย่างไร นิสัยของลักษณะที่สามเป็นอย่างไรดูสิ ไพ่ขึ้นเป็นหลงไหลดอกไม้นะครับในเรื่องของลักษณะที่สามเป็นในเรื่องของการที่เขาหลงไหลกับบางสิ่งบางอย่างเขาเป็นคนจริงจังนะหากเขาหลงไหลในเรื่องงานเนี่ยเขาจะจริงจังเรื่องงานทุ่มเทกับงานบ้างงานเลยหรือหากเขา หลงไหลในเรื่องของการเรียนเขาก็จะศึกษาเขาจะเรียนรู้แบบแตกฉานนะเรียนรู้ได้จนแบบเก่งนะจนสามารถวิเคราะห์พูดอ่านเขียนได้แบบเต็มที่นะครับ คนรอบข้างก็มักมองว่าเขาเนี่ยเป็นคนจริงจังกับการใช้ชีวิตในทุกเรื่องทุกด้านเป็นคนที่ได้รับการยอมรับนะจากผู้หลักผู้ใหญ่จากเพื่อนคนรอบข้างคนรอบตัวด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของทัศนคติเป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นหกดาบนะครับในเรื่องของทัศนคติเนี่ยเขาเป็นคนที่ระมัดระวังตัวเองค่อนข้างสูงนะครับในเรื่องของความรักเนี่ยบางทีเขาก็ค่อนข้างจะมีความคิดหรือวางแผนเอาไว้ว่าเออถ้าเจอความรักแบบนี้เขาควรจะหลีกหนีอย่างไรถ้าหากไม่ดีจริงๆนะหรือว่าเวลาจะมีใครเข้ามาเนี่ยก็ค่อนข้างจะเหมือนมีเส้นกั้นไว้ก่อนเออดูใจกันไปก่อนพูดคุยกันไปก่อนรู้จักกันไปก่อนไม่ต้องไปเร่งรีบอะไรเยอะจนเกินไปนะครับ มาดูซิว่าเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะจริงๆเขาไม่ค่อยได้สนใจใครมากนักเหมือนโฟกัสแค่ตัวเองมากกว่าเออมีความสุขก็พอแล้วไม่อยากจะไปสุงสิงเจอใครเยอะแยะมากมายทำในสิ่งที่ตัวเองหลงไหลดีกว่าทุ่มเทเต็มที่จะดีกว่าแล้วมันก็ไม่ต้องไปใส่ใจใครได้ไม่ต้องมากนักจะดีที่สุดเลยนะครับ แล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าเท่าว่าคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่าเท่าว่าคุณนะครับแล้วเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนต่างประเทศนะครับ มาดูเรื่องของคำแนะนำกันบ้างดีกว่านะครับลักษณะสามไพ่จะแนะนำว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นห้าดาบนะครับคือคนนี้เจอความรักมาเยอะนะไพ่ขึ้นในเรื่องของแบบ พอเจอความรักมาเยอะแล้วเนี่ยมันเป็นในจุดที่เขาก็เปิดใจยากเหมือนกันนะเนี่ยดูสิห้าดาบแล้วก็หกดาบไปนะคือในเรื่องของการที่เขาแอบมีความคาดหวังว่าจะเจอความรักดีๆแต่พอจะเจอปุ๊บมันก็ชั่งใจแหละเอ้ยจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้จะยังไงดีมีความลังเลใจนะพอถ้าเขารักแล้วเนี่ยเหมือนเขารักหัวปักหัวปั๊มอ่ะเขารักแบบเต็มที่ไม่ลืมหูลืมตาพร้อมเปย์ทำเต็มที่อ่ะแต่พอเขามานั่งคิดว่าเอ้ย ก่อนที่เขาจะไปรักแบบสุดกรูสุดเต็มที่น่ะเขาก็อยากมั่นใจก่อนจะได้เต็มที่กับความสัมพันธ์ที่เข้ามานั้นหากใครที่ได้พบได้เจอรักสายสามให้คุณเนี่ยจริงใจเถอะนะเออเต็มที่เถอะถ้าคุณไม่มั่นใจรู้สึกยังไม่มั่นคงเนี่ยอย่าเพิ่งเข้าไปดีกว่านะเออสงสารเขานะเพราะเขาจริงจังกับความรักจริงๆนะครับ จบไปแล้วทั้งสามลักษณะนะครับจะดูสถานที่ดีกว่าว่าทั้งสามลักษณะเนี่ยจะเจอที่ไหนได้บ้าง สถานที่แรกนะครับไพ่ขึ้น รับส่งพัสดุนะครับได้เจอคนคนนี้จากการที่คุณได้เดินทางเออไปนอกสถานที่นะไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศหรือมีการเดินทางนะไป หลากหลายที่หลากหลายทางได้พบเจอคนสวนไปสวนมาได้ไปไหว้พระได้ไปสถานที่ท่องเที่ยวเออได้เจอคนคนนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมา ไพ่ขึ้น นำเที่ยวนะวัดวารามอันนี้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้แต่นี่เป็นวัดวาอารามก็ได้เช่นกันนะการไปมูนะไปเอ่อเกี่ยวกับองค์เทพต่างๆนะเทวะเทวาลัยต่างๆเทวสถานต่างๆนะหรือมีโอกาสได้เจอไกด์นำเที่ยวนะไปเที่ยวต่างๆหรือไปเที่ยวต่างประเทศเออมีไกด์นำเที่ยวมีโอกาสที่คุณได้ไปเจอกรุ๊ปทัวร์เดียวกันเออได้แอบชอบได้คุยได้ทำความรู้จักกันนะครับ สามไพ่ขึ้นสถานที่ทำงานนะเออเป็นในจุดที่เจอเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมธุรกิจหรือว่าเป็นลูกค้านะปันดีลธุรกิจกันก็เหมือนเป็นการที่คุณแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทำให้รู้สึกโอเครู้สึกชอบกันมากขึ้นนะครับรวมไปถึงหากใครยังเรียนอยู่เนี่ยก็เป็นในจุดที่เป็นสถานศึกษาเดียวกันนะห้องเดียวกันเรียนที่เดียวกันหรือเรียนต่างมหาวิทยาลัยก็ได้นะได้พบได้เจอในตามเอ่อเวลาเวลาคุณจะไปที่นู่นที่นั่นเนี่ยหรือมีการได้ปฏิสัมพันธ์การพูดกันคุยกันมากขึ้นหรือทำงานกลุ่มเดียวกันนะเออมีโอกาสได้พบเจอคนคนนี้ด้วยเช่นกันนะครับ สุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราแถมในเรื่องของลักษณะที่ต้องระวังนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นความสำเร็จนะครับคนคนนี้นะเหมือนเขามีงานหรือโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่ทำร่วมกับคุณและเพื่อจะให้มันสานต่อทำต่อไปร่วมกันนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นเก็บออมเนี่ยเขาพยายามจะเหมือนแบบจะเป็นในรูปแบบที่เหมือนทำอะไรร่วมกันอ่ะเป็นเรื่องของการงานเป็นเรื่องของการเอ่อทำธุรกิจร่วมกันเป็นเรื่องของการมีการพูดคุยมีการปฏิสัมพันธ์ร่วมกันแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นเป็นแบบแย่ๆนะอืมเป็นในจุดที่เหมือนอยากจะได้เรื่องของความสำเร็จร่วมกันมากกว่าเป็นการลงทุนแต่เป็นจุดที่คุณอาจจะคิดเขามากกว่าเพื่อนร่วมงานคิดมากกว่าเพื่อนที่ร่วมธุรกิจเป็นมากกว่าหุ้นส่วนเออมันก็ต้องระวังกันเพราะว่าในไพ่นี้ไม่ได้ขึ้นว่าเขาชอบคุณเลยนะเออเขามองแต่เรื่องงานมองแต่เรื่องเงินมองแต่เรื่องความสำเร็จดังนั้นก็ต้องระวังจิตระวังใจตัวคุณที่จะแอบรักเขาข้างเดียวเดี๋ยวมันจะกลับกลายเป็นถ้าคุณสร้างแบบ ความชัดเจนนะเออไปบอกรักเขาแล้วเขาไม่ไม่รักคุณเนี่ยแล้วมันทำให้การงานที่เขาคิดเอาไว้มันทำให้ล้มทลายไปได้นะคิดแค่เรื่องงานก็พอเออคิดแต่เรื่องเงินก็พอหากไม่ไหวอย่างไรก็ต้องเฟดเฟดออกมาบ้างเดี๋ยวมันจะกลับกลายเป็นผิดใจกันได้ด้วยเช่นกันนะครับสุดท้ายนี้ขอให้เจอคนที่ใช่ความรักที่ชอบดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ